ปริศนาลูกเรือหายไปไหน ในปีค.ศ. 1872 เรือ mary celeste ถูกพบลอยลำกลางมหาสมุทรแอตแลนติก สิ่งที่น่าแปลกคือ เรือยังอยู่ในสภาพค่อนข้างดี ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของลูกเรือยังอยู่บนเรือ อาหารและเสบียงยังคงมีเพียงพอ สินค้าแอลกอฮอล์ที่เรือจะนำไปขายยังอยู่ครบทั้งหมด ซึ่งไม่พบร่องรอยการต่อสู้ใดๆบนเรือเลย บันทึกประจำวันครั้งสุดท้ายถูกเขียนไว้ 10 วันที่แล้ว หลังพบเรือถูกทิ้งลอยลำ กัปตันและลูกเรือ และผู้โดยสารรวม 10 คน หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยได้อย่างไร สิ่งที่นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางทะเลเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้น คือสภาพอากาศในวันนั้นมีพายุและคลื่นลมแรง เรืออาจเผชิญกับพายุหรือคลื่นยักษ์ทำให้ลูกเรือต้องละทิ้งเรือ แต่สภาพเรือที่ค่อนข้างดี ขัดแย้งกับทฤษฎีนี้ หรือทฤษฎีการปนเปื้อนของอาหาร อาหารบนเรืออาจปนเปื้อนเชื้อราทำให้ลูกเรือเกิดอาการประสาทหลอน และเสียสติทำให้ทิ้งเรือไป หรือทฤษฎีโจรสลัดแต่ไม่มีหลักฐานว่าเรือถูกโจมตีใดๆ และสินค้าก็ยังอยู่ครบถ้วน และทฤษฎีสุดท้ายที่สมเหตุสมผลที่สุดคือ เรือบรรทุกแอลกอฮอล์ไอระเหยของแอลกอฮอล์อาจเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดทำให้ลูกเรือกลัวว่าเรือกำลังจะจม จึงสละเรือทิ้งไป เรื่องราวปริศนาของเรือ mary celeste ก็ยังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าหาคำตอบ